สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง จากที่ทุกคนทราบกันดีหลังจากที่นักแสดงหนุ่มแจ็คแฟนฉันได้ออกมาโพสต์ประกาศความสัมพันธ์กับแฟนสาวที่คบกันมานานกว่า 6 ปี คุณคุณัญญาโดยแจ็คเผยว่า วันนี้เราสองคนตกลงกันแล้วว่าเราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ขอบคุณสำหรับ 6 ปีที่ผ่านมานะคุณ เราสองคนคุยกันแล้วด้วยสติ แล้วเราสองคนไม่ได้ทะเลาะกัน ทุกอย่างเป็นสิ่งดีๆ ขอบคุณที่ทำให้แจ็คโตขึ้น ถึงวันนี้เราจะไม่ได้ไปด้วยกันต่อ แต่เราจะรักและหวังดีต่อกันตลอดไป และในเวลาต่อมา IG ของทางฝ่ายหญิงก็มีการเคลื่อนไหวออกมา โดยโพสต์ข้อความว่า คุณจะเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดของฉัน ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ขอบคุณที่อยู่ข้างๆเวลาที่คุณแย่ คุณรู้สึกโชคดีเสมอที่มีแจ็ค และคุณจะเป็นคนหนึ่งที่หวังดีและรอคอยดูความสำเร็จของแจ็คตลอดไป แม้ว่าทั้งสองคนจะเลิกรากันแล้ว แต่มิตรภาพก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม เหลือเพียงแต่ความเป็นเพื่อนเท่านั้น ซึ่งทางฝ่ายสาวก็ยืนยันแล้วว่าไม่มีทางกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อย่างแน่นอน